สวัสดีค่ะคุณแอม
สวัสดีค่ะ คุณได้เบี้ยขยันหรือยังคะ ต่อไปบริษัทจะจ่ายให้เดือนละครั้งนะ
ได้แล้วค่ะ แม่บ้านอย่างฉันได้เบี้ยขยันเดือนละหนึ่งร้อยบาท แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
อะไรนะ หนึ่งร้อยบาทงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณไปเรียกหัวหน้าเติ้ลมาพบฉันหน่อยนะ บอกว่ามาพบฉันที่ห้องทำงานด่วน
ได้ค่ะ
ส่วนคุณหลังเลิกงานมาพบฉันที่ห้องทำงานด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
บอสเรียกผมแล้วครับ
ใช่ ฉันจะแจ้งคุณว่าปีนี้คุณไม่ได้โบนัสนะ
ทำไมล่ะครับ ผมทำอะไรผิดเหรอครับ
คิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าคุณทำอะไรกับพนักงานของฉัน หลายเดือนที่ผ่านมา บริษัทเราตีตลาดต่างจังหวัดได้แล้ว เพื่อเป็นการตอบแทนพนักงาน ฉันจะเพิ่มสวัสดิการเบี้ยขยันให้ คุณช่วยไปแจ้งพนักงานทุกคนทีนะ ว่านับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ฉันจะให้เบี้ยขยันคนละ หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันเลยเหรอครับ ได้เลยครับคุณแอม เดี๋ยวผมจะไปแจ้งเดี๋ยวนี้แหละครับ อ่ะ นี่เบี้ยขยันของเธอ ร้อยหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เป็นแค่แม่บ้านอ่ะ ก็ได้เบี้ยขยันกับเขาด้วยเนาะ ดีจังเลย
คุณก็อยู่กับฉันมานาน ฉันไม่นึกเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
ผมขอโทษครับ ผมไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ ตอนนี้ภรรยาของผมก็ป่วย ผมไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลย
แต่คุณก็ไม่ควรทำแบบนี้ เรื่องเงินถ้ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆ ทำไมไม่มาปรึกษาฉันก่อน ฉันเห็นว่าคุณทำงานดีนะ ครั้งนี้ฉันจะแค่ตักเตือน อย่าให้มีครั้งต่อไปอีกล่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
คุณกลับไปทำงานได้แล้ว
นี่เธอไปฟ้องคุณแอมมาใช่ไหม
เรื่องอะไรเหรอคะ
เธออย่ามาตีหน้าซื่อไปหน่อยเลย เธอรู้ไหมว่าฉันต้องอับอายแค่ไหน แม่บ้านอย่างเธอ มันไม่ควรได้รับเบี้ยขยันด้วยซ้ำ งั้นนับต่อจากนี้ เธอไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก
หัวหน้าคะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ เบี้ยขยันฉันไม่เอาก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันยังมีหนี้สินที่ต้องจ่าย
นั่นมันก็เรื่องของเธอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณเติ้ล ฉันนึกแล้วว่าคุณต้องทำแบบนี้ ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสคุณ มันไม่ได้ช่วยคุณสำนึกเลยใช่ไหมคะ
เออ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็หัวหน้าของคุณโกงเงินเบี้ยขยันของคุณไงคะ ฉันเพิ่มสวัสดิการเบี้ยขยันให้คนละ หนึ่งพัน บาท แต่คุณกลับได้แค่หนึ่งร้อยบาท
ก็มันเป็นแค่แม่บ้าน จำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องได้สวัสดิการเหมือนคนอื่น
ทุกคนในบริษัทนี้สำคัญเท่ากันหมด การที่คุณไปตัดสินว่าใครต่ำใครสูง มันถูกต้องแล้วเหรอ เขาเป็นแม่บ้านเงินเดือนเขาก็น้อยอยู่แล้ว คุณยังจะไปโกงไปไล่เขาออกอีก คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหมคะ คุณไม่ต้องมาทำงานอีกแล้วนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ใช่พนักงานของบริษัทนี้
ผมขอโทษครับคุณแอม คุณแอมจะไล่ผมออกได้ไหมครับ ผมยังมีหนี้บ้านที่ต้องจ่ายไหนจะค่างวดรถอีก ผมขอร้องแล้วครับ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ เชิญค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ
เรื่องเบี้ยขยันของคุณ ฉันติดต่อฝ่ายการเงินไว้แล้ว ก่อนเลิกงานคุณไปรับได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ